Okay, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven.
ครับผมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ ก็ถึงคิวของลูกซองแล้วนะครับนี่คิวลูกซองนะ โดยผมจะใช้ 870 ลำ 21 นิ้วหลังสะพานของผมนะครับในการทดสอบ ความเร็วของกระสุนลูกซองที่ 2 ระยะนะครับคือปากลำกล้องและที่หน้าเป้า 25 เมตรนะครับกระสุนที่ใช้คือ 9 เมตร Double O Buck นะครับจริงๆมันไม่ใช่ลูก Double O Buck แหละมันเล็กกว่านิดนึงนะครับของซาร่านะแต่มี 9 เมตรนะครับเรียกกระสุน 9 เมตรแล้วกันนะครับของซาร่านะครับยี่ห้อซาร่าจากลิทัวเนียนะครับลูกนำเข้านะ ยิงรอบละ 3 นัดและหาค่าเฉลี่ยนะครับเอาคร่าวๆนะครับไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายให้รู้เฉยๆว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ เริ่มกันเลยมา ครับ ลองดูกันนะครับ ที่ ปลายลำกล้องครับนัดแรกครับ1ปั๊ม 1,353ครับ 1,290 1,290 เบิ้ลครับ มาดูกัน เห็นเปล่ามันเขียนมันบอกว่าเบิ้ลนะครับ 1,290 นะครับแล้วก็ 1,300นะครับนะเห็นไหม สูงสุดนะครับ 1,300 ต่ำสุด 1,290 แน่นอน ค่าเฉลี่ยครับ 1,311 ครับผมโอเคตามนั้นนะต่อไป ดูระยะไกลกันบ้าง ครับผมลำดับต่อไปนะครับหลังจากเรายิงวัดความเร็วปากลำกล้องของกระสุนลูกซองไปแล้วนะฮะเราก็มาดูที่ระยะ 25 เมตรกันบ้างว่าความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะโดยที่ผมจะยิงด้วยลูกซาร่านะครับเหมือนเดิมนะ 9 เมตรที่ระยะ 25 นะครับโดยมีลองหันกล้องหันไปดูนะครับมี เหล็กกั้นเครื่อง วัดความเร็วของผมไว้เพื่อ safety นะครับกันเครื่องวัดความเร็วพังประมาณนั้นนะครับ ผมจะยิงทั้งหมด3นัดนะครับต่อเนื่องนะแล้วเดี๋ยวไปดูเป้ากันนะครับ โอเค นะ เดี๋ยวเราไปดูเป้ากันแล้วก็ลุ้นด้วยว่าเครื่องผมจะรอดไหม งอกไปเรียบร้อยแล้วเย้ ฮ่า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 มาดูดิ มาดูดิ ทางนี้เลย ลาโลกไปแล้วนะครับสำหรับโคโน่ผม มันมายังไง ลองดูกันว่ามันมีเหล็กกั้นอยู่นะเห็นไหมแนวล่างเรามองไม่เห็นเครื่องเลยนะ มีรอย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 บ้าง อ๋อนี่ไง มาดูใกล้ๆ นี่ครับฉลับ ตัวนี้ แล้วก็ ไปรูที่เครื่องผมเลย กระจกแตกไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ คงต้อง <laughs> จะร้องไห้ดีไหมเนี่ย คงต้อง ติดไว้ก่อนนะครับสำหรับการวัดความเร็วนะครับของกระสุนลูกซองนะเดี๋ยวผมจะหาเครื่องมือที่ดีกว่านี้แล้วก็โปรเทคเครื่องมือให้ดีกว่านี้นะครับก็อาจจะต้องไปยืมเรดาร์ของ พี่ผู้ใจดีท่านหนึ่งนะครับมาจับแทนนะครับนะคลิปหน้ามีอะไรโปรดติดตามนะครับวันนี้ก็ขอไปร้องไห้ก่อนสวัสดีครับ